ทุกท่านทางหน้าช่อง YouTube ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเจ๊เอี้ยงชาแนลกับอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะตามรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ตำลาวครับพี่น้อง ตำเจ๊เอี้ยงสิตำลาวสู่กินพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อแลงนี่2 ทุ่มครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ พอดีหมู่บ้านพี่น้อง FC แอดไปเชิญปู่มาใหม่พี่น้อง นี่นี่เชิญอีปู่มาอยู่นำพี่น้อง FC แต่ว่าบ่ทันได้บวงสรวงดอกพี่น้อง บ่ทันได้เปิดเนตรเพิ่นสิเปิดประมาณวันอาทิตย์ที่ 29 หากผู้ใดโชคหมานพี่น้อง FC จะเป็นผลหมากรากไม้ จะเชิญได้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ อันนี้คืออีปู่มาอยู่นำบ้านเฮาครับพี่น้อง FC ทุกท่านเอาเพิ่นมาเอาเพิ่นไปมาอยู่บ้าน เมื่อวานนี่ขึ้นรถง่ายๆพี่น้องบอกว่าปู่เมื่ออยู่บ้านไปเบาวังเลยพี่น้อง FC โอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นมาอยากมาอยู่นำเฮาเด้นี่พี่น้อง FC เนาะมาสร้างบุญมาสร้างบารมี กะ วันนี้พา FC ทุกท่านไปตามตัวเลขแนวทาง ตำลาวพี่น้อง FC ตำลาวเจ๊เอี้ยง มื้อแลง2 ทุ่มแน่นอนครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่ารูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใด หลังจากวันที่ 25 ผ่านไปหลายขู่หลายคนมีโชคไม่ใช่ครับ วันนี้ไปลุ้นกัน ไปบอกไปจาก็เจ๊เอี้ยงครับพี่น้องครับ ท่านครับสวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC
ค่ะมากินตำลาวด้วยกันค่ะมื้อนะ
ตำลาวพี่น้อง
ตำลาววันที่27วันศุกร์คือมื้อนี้แหละค่ะท่านผู้ชม สองทุ่มครึ่งค่ะ เฮาจะปังหรือบ่ปัง ก็อยู่ที่สูตรแล้วค่ะอยู่ที่สูตร
สูตรภาพไปดิ
เพราะว่าแมนถ้าสูตรหลุดเฮาก็จะบ่ปังถ้าสูตรเดินต่อเฮาก็จะปังค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดทำไปตามสูตร มันจะมีชุดบนแล้วก็ชุดล่างค่ะท่านผู้ชมชุดบนแล้วก็ชุดล่าง
มันเดินมาโดนเลยเด้พี่น้อง
เดินตั้งแต่เริ่มแอดเริ่มเฮ็ดนี่ค่ะคือจะงวดนี้เป็นงวดที่10
เออ
ใครคิดเป็นงวดมาเพราะว่ามัน2 อาทิตย์อาทิตย์นี้ที่3ค่ะ
เออ
ก็คืองวดนี้งวดที่10ก็คือสูตรทั้งยังบ่หลุด
เออ
สำหรับตำลาววิ่งรูดค่ะ
เออ
สายวิ่งรูด บนกันล่างค่ะ สายวิ่งรูดบนกันล่าง
ตำลาวพี่น้องมือแรงนะพี่น้องนะ
วิ่งมาที่ 6กับ7ค่ะ วิ่งรูดมาที่6กับ7เน้นไปที่6ค่ะ
เออ
6กับ9นี่อย่าลืมนะคะท่านใดที่ชอบตัวใด หนักๆหรือว่าชอบตัวไหนเน้นๆค่ะอย่าลืมกลับเป็น9ด้วยค่ะ
เออ
สำหรับตำลาว6กับ9นี่มันไปน้ำกันมาน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
อืม
ส่วนสายวิ่งรูด ตำลาวล่างกันบนค่ะสายวิ่งค่ะ
ล่างวิ่ง0กับ1พี่น้อง FC ทุกท่าน0กับ 1
วิ่ง 0กับ1ค่ะ
วงกลมที่0
เน้นไปที่0ค่ะ
อันนี้คือ
มักศูนย์ใดที่ถ้าแอดจับคู่ แล้วบ่ถืออกถือใจ ก็ให้ไปจับเองได้ค่ะท่านผู้ชมก็คือเอาเลขเด่นไปจับเลยค่ะถ้าสูตรไม่หลุดศูนย์ก็มาค่ะ
เออ เออ
ถ้าสูตรไม่หลุดศูนย์ก็มาค่ะ ส่วนจับคู่ค่ะจับคู่นี่ สายล่างกันบน
เออ
สายล่างจับคู่ก่อนค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่ชอบที่แอดจับค่ะก็ให้จับใหม่ได้นะคะ
เอาหลักมันไปจับบ่
วิ่งมาที่0กับ1ค่ะแอดเน้นไปที่0ค่ะมัก1กับจับ1ได้ค่ะ
จับคู่
จับคู่มาค่ะ
อยู่ที่04 05 08 06 09มันจับในตัวได้พี่น้อง09กับ06เนี่ยเนาะ อันนี้คือ ชุดล่าง
อันนี้ชุดล่าง
ครับพี่น้อง เนาะ
กันบนค่ะ
กันบนน้ำแน่
กันบนค่ะเขาก็บ่รู้ว่ามันสิไปใส่มาใส่ เพราะว่าตามสูตรของเขาก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็กันไว้นิดนึงค่ะสำหรับท่านใดที่ ย่านหลุดมือแต่ว่าท่านใดที่ว่าดวงดี จับตรงๆไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมจับตรงๆไปเลยแม่นมั่นใจในดวงเจ้าของดีไปเลยค่ะเพราะว่า
มันใจในดวงเจ้าของเด้
ขึ้นอยู่ที่ดวงกระดานเดียวกันบางคนก็ถือบางคนก็บ่ถือค่ะท่านผู้ชม
เออ คือมังหันนะเจ้
เฮ็ดยังไงเตี้ยซื้อมาคือกันค่ะท่านผู้ชมเอาหาคือบ่ได้คือกันค่ะส่วนตำลาวสายบนกับล่างค่ะ สายบนกับล่างจับคู่ค่ะ
ตำลาวบนกันล่าง
บนกับล่าง
วิ่งอยู่ที่6กับ9เอ้ยวิ่ง6ก็7ระวังกลับหัวลงมาเป็น9นะพี่น้อง
ค่ะระวังที่6กับ9ค่ะ
ระวัง6กับ9ตัวเดียวกันเด้
จับคู่ค่ะ
จับคู่อยู่ที่61 68 69แล้วก็46 62 74พี่น้อง FC อันนี้เขารูปแบบแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
ชุดบนชุดล่างครับพี่น้อง
ชุดบนชุดล่างค่ะ
ครับพี่น้อง FC
ท่านใดที่อยากได้ชุดใดก็หยิบจับได้ค่ะ อยู่ที่ดวงค่ะ อยู่ที่ดวงไปจับโคกละ5 บาทโคกละ10 บาทค่ะท่านผู้ชมใส่พริกน้อยๆใส่พริกหลายๆอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
หลายคนอยู่ด้วยพี่น้อง FC ทุกท่านที่เพิ่นโทรมาว่า
ค่ะ
เพิ่นเห็นคลิปอยู่รอบก่อนจะเพิ่นบ่ได้อันกดติดตามไว้นะพี่น้อง
ค่ะเพิ่นบ่ได้กดติดตามค่ะท่านผู้ชม
แล้วมันหาบ่เห็นพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็มาโทรมาถามเพราะว่าบางครั้งแอดค่ะเพิ่นก็โทรมาถามใกล้ใกล้ใกล้จะออกเพิ่นก็จะโทรมาถามหลายมันอาจจะสวนกันค่ะอาจจะบ่ได้คุยกัน อยากให้กดติดตามไว้แล้วก็ไปยึดทั้งเพจทั้งช่อง YouTube ทั้งเพจแล้วก็ทางโปรไฟล์ค่ะ มันจะแน่นอนกว่าค่ะ
ทาง YouTube พี่น้อง FC ทุกท่านฝากกดติดตามหลายๆพี่น้อง
ค่ะ
FC ขอจักแสนนะพี่น้อง เจ๊เอี้ยงไว้ขอให้จักแสนนะว่าซั่น
ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะท่านผู้ชมช่อง
เจ๊เอี้ยง Channel
เจ๊เอี้ยง Channel ค่ะทางช่อง YouTube ค่ะ
เย็นนี่ใกล้ๆสิแสนแล้วที่ว่าจะขอจักแสนนะเดี๋ยวจักแสนนะพี่น้อง ฝากกดติดตาม
แมน
สำหรับท่านใดที่กำลัง ชมอยู่นี่เนาะ
แมนค่ะ
จะระวังน้ำเนี่ยเจ๊เอี้ยงระวังพี่น้อง FC เจ๊เอี้ยงไม่มีการเรียกคนเข้ากลุ่ม
แม่นไม่มีกลุ่ม
แล้วก็บ่มี การเราสิทักไปหาผู้ใดก่อน
แม่นไม่เคยทักไปหา FC ค่ะ
แล้วก็
ไม่เคยค่ะ
บ่เคยสิแจกเงินไผ
แม่น
พี่น้อง FC
แจกเงินกับบ่เคยแจกค่ะท่านผู้ชม
เบิ่ งสภาพพวกเฮาซะก่อนพี่น้องสิเอาเงินหมื่นไปแจกบ่แม่นอันนั้นได้พี่น้อง FC
<laughs> ก็คือเขาปล่อยแอดบ่ได้ซื้อค่ะเจ๊ยังนี่จะมาซื้อ
เออ บอกได้อย่างเดียว
ค่ะบอกได้อย่างเดียวค่ะ ก็คือถ้าเขาซื้อ ดวงเขาแข็งมันจะหลุดค่ะท่านผู้ชม คือตั้งแต่เขาปล่อยลาวเขาเฮ็ดลาวมานี่เขายังบ่ซื้อจักมือค่ะท่านผู้ชม
เออ
ก็ยังบ่หลุดจักมือค่ะ
ถ้าเฮาซื้อ
มือนี่แอดก็จะบ่ซื้อคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่า
ย่าน FC บ่ถือ
ซื้อไปแล้วมันหลุด
แม่น แต่จังใดก็ขอให้เข้าค่ะท่านผู้ชม
บ อกได้อย่างเดียวพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าจังซี่ตัวพี่น้องบอกคนบอกบ่ต้องซื้อคนซื้อบ่ต้องบอกจังซี่นะพี่น้อง FC
คือดวงเขาขัดค่ะดวงเขาขัด
เออ
ก็เลยบ่อยากไปขัด FC
อ๋อ
ปล่อยให้เพิ่นซื้อเลยค่ะปล่อยให้เพิ่นซื้อเพิ่นได้เลยค่ะ
กับฝากเพิ่น
เพราะว่าบางคนเพิ่นได้เพิ่นก็มาเลี้ยงกาแฟคือเก่าค่ะ
เพิ่นได้เพิ่นก็มาเลี้ยงกาแฟเฮาคือเก่าเลยติ
แม่น <laughs> เพิ่นก็มาเลี้ยงกาแฟเลี้ยงเอ็มร้อย
ก็ขอบคุณ
เลี้ยง น้ำส้มน้ำหวานค่ะ
ขอบคุณเพิ่นนำแน่
ค่ะค่ะขอบคุณขอบคุณท่านใดที่เลี้ยงกาแฟมาค่ะ
ผู้ใด
ค่ะ
ซอยค่าน้ำหวานน้ำส้มมา
ค่ะ
เจ๊ยังเพิ่นเสียนะพี่น้อง FC ทุกท่านผู้ใดสิซอยผลไม้ก็เชิญได้คือกัน วันจันทร์เอ้ยวันอาทิตย์ที่29
ค่ะ ค่ะ
29 เดือน 9พี่น้อง FC มือดีฝันมือสันมาดี
ค่ะ ขอให้โชคๆค่ะ
แคปหน้าจอเจ๊ยังครับพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจออีกหนึ่งรอบ อันนี้คือชุดบน วิ่ง6กับ7จับคู่ที่61 68 69 46 62
เฮ้ย
62 74
ค่ะ
อันนี้
อ่านกับว่าไปเสียเสีย
จับคู่ ชุดล่างอยู่ที่04 05 08 06 09ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอันนี้คือรูปแบบแนวทางจับคู่
ค่ะ
ตำเล่าจีดจาดเหมือนแรงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะจังใดค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆขอให้มันหมานทุกผู้ทุกคนสำหรับ สองทุ่มครึ่ง นะคะ
จีดจาดด้วยเราเลยสิ
ค่ะ
เผ็ดจีดจาดพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านสำหรับแนวทางตำลาววันนี้ครับ
ค่ะ
แนวทางครับพี่น้อง FC ตำลาวเจ๊เอียงครับพี่น้อง FC โชคประมาณให้ร่ำให้รวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ให้ได้เฮกันตึงๆพุ่นละพี่น้อง FC กินตำลาวเผ็ดๆแซ่บๆตอน2 ทุ่ม ผู้ใดสิกินก็ตามมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางโชคหมานร่ำรวยครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อีปูกะ ต้องสิหาแนวมุ่งอยู่เลยพี่น้องหรือห่อนปวดบ่ได้จังได๋ซั่นเด้ เพราะว่าเอาเพิ่นมาเมื่อวานนี่แม่พี่น้อง FC สิเปิดเนตรเพิ่นวันที่29ก็คือวันอาทิตย์นี่ล่ะ วันที่29ตอนเช้าวันที่ได้มากกะ เมื่อวานนี่พี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็หาโชคหาหมานขอพรบารมีน้ำปูน้ำยาเฮาน้ำแหน่ซอยพี่น้องเนาะ ให้ซอยอยู่ซอยสู้ซอยดันให้แตกทั้งบนทั้งล่างมื้อนี้ครับ